สวัสดีค่ะ วันนี้เสี่ยวเหยาก็พามาชมบรรยากาศยามเย็นๆกันนะคะ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา ห้านาทีห้านาทีนะคะ เท่านั้นแต่ว่าพามาดูสวนหลังบ้านอันนี้ก็หลังจากปลูกผักอันนี้พอเราถ่ายให้ดูก็จะมืดๆหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็จะพามาดูท้องฟ้านะคะ วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับทางดาราศาสตร์ของเราบ้างนะคะ ก็รดผักอยู่แต่ว่าเราจะสังเกตเห็นตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบ เอ็ด ธันวาคมแล้วแหละค่ะ ก็จะช่วงเวลาประมาณนี้ เราก็ปลูกตะไคร้แต่ว่าจะมองไม่เห็นนะคะ เห็นเงามืดมากเลยนะคะ ก็เลยจะพามาให้ดูบรรยากาศยามเย็นๆกันนะคะ นี่เราจะชี้ดูตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเห็นแสงขาวๆตรงนี้นิดนึงนิดนึงนะคะ เพราะว่ากล้องเราคุณภาพสูงมากเลยนะคะ แต่ว่าก็จะมาบรรยายบนเหตุการณ์ท้องฟ้าก็จะเห็นสีขาวๆตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็เป็นปรากฏการณ์นะคะที่ ดาวพฤหัสบดีนะคะ โคจร มาอยู่ใกล้ดาวเสาร์นะคะ ก็ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือจะเห็นชัดเจนกว่านี้นะคะ เราก็เลยพามาดูบรรยากาศยามเย็นๆกันนะคะ ก็สามารถชมได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาจนถึงวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ ที่จะเห็นขาวๆตรงเนี้ยนะคะ ถือว่าเสี่ยวเหยาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะคะ เขาบอกว่าปรากฏการณ์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นดาวพฤหัสนะคะ โคจรมา อยู่ใกล้ ดาวเสาร์มากที่สุดเลยนะคะ ก็จะโคจรมาเป็นแนวเดียวกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ เราก็จะเห็นดาวเสาร์สว่างมาก นะคะ กว่าดาวพฤหัสนะคะ เราก็จะเห็นนะคะ ดาวเสาร์จะอยู่ข้างขวา เอ้ย ดาวพฤหัสข้างขวา ดาวเสาร์ข้างซ้าย ก็จะเห็นอีกข้างหนึ่งตอนนั้นน่ะ เราจะเข้าใจว่าเป็นปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าจะเห็นดวงตาข้างหนึ่งสุกสว่างไสวมากๆเลยนะคะ ฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ แต่ว่าอีกอันนึงก็จะอยู่ใกล้เดียวกันนะคะ ก็จะเป็นลูกตาอย่างเงี้ย อยู่ใกล้ชิดกันมากเลยนะคะ ก็เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้นะคะ จะมีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามร้อย เก้าสิบเจ็ด ปีนะคะ ก็ ก็ อันเนี้ยก็เลยจะพามาชมเหตุการณ์บนท้องฟ้าที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ ใช่ไหม วันที่ สิบสาม รุ่งเช้าของ สิบสี่ ธันวาก็จะเป็นปรากฏการณ์ดาวตกนะคะ ของดาวตกเจมินินะคะ ที่จะตก หนึ่งร้อยห้าสิบ ดวงต่อชั่วโมงเลยนะคะ ถือว่าเยอะมากๆ แต่ว่าเราพลาดนะคะ ก็เลยมาทราบตรงนี้ทีหลังนะคะ ว่าวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ แต่ว่าความจริงเรามองเห็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาแล้วแหละ เพราะว่ารถตะไคร้รถผักบุ้งอยู่นะคะ แต่ว่าก็กล้องอาจจะมืดๆมากๆหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ฟังเหยาบรรยายไปก่อนแล้วกันนะคะ ว่าเป็นอะไรบนท้องฟ้าบนท้องฟ้าด้านทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ พระหลังจากพระอาทิตย์ตกไปแล้วก็เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกาก็เริ่มเห็นแล้วแหละ เพราะว่าอันนี้จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยนะคะ ถ้าใคร ออกมาดูก็ยังเห็นนะคะ เขาบอกว่าดูไปจนถึงประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเห็นปรากฏการณ์นี้ ก็ตอนนี้หลังจากพระอาทิตย์ตกเราก็จะเห็นปรากฏการณ์นี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นดาวพฤหัสนะคะ มาเยือนโคจรมาอยู่ใกล้เคียงดาวเสาร์นะคะ ก็ถือว่าใกล้เคียงมากๆเลยนะคะ นี่เป็นเหตุการณ์ ปรากฏการณ์ดาราศาสตร์นะคะ ส่งท้ายปีเก่าเนาะ ก็เลยพามาดูเหตุการณ์ดีๆนี้ไว้นะคะ ก็ถ้าพลาดวันนี้ก็อีก หกสิบ ปีเนาะ เราจะได้เห็นเนาะ กว่าจะมาโคจรมา นี่เขาก็บอกว่า สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีนะคะ แต่ว่าถ้าดาวพฤหัสกับดาว เสาร์นะคะ โคจรมาอยู่ใกล้กันก็ประมาณอีก หกสิบ ปีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็รอดูกันก่อนนะคะ อีก ยี่สิบ ปีก็ยังเห็นแต่ว่าอีก หกสิบ ปีนี่คือจะโคจรมาอยู่ใกล้กันมากที่สุดนี่ก็ต้องรอไปอีก หกสิบ ปีนะคะ ก็จะเห็น แสงสว่างรำไรตรงนี้ตรงนิ้วนิ้วเดี๋ยวชี้ให้ดูนิดนึงนะคะ ก็จะเห็นตรงนี้นิดนึง ก็เลยพามาดูบรรยากาศนะคะ ก็ถือว่าเราได้เห็นกันยามเย็นๆนะคะ ถือว่า ในกล้องในกล้องอาจจะไม่เห็นมากนะคะ แต่ก็จะเห็นแบบรำไรรำไรนี่จะเห็นเหยาชี้ให้ดูตรงนี้ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นสุกสว่างแวบๆแวบๆนะคะ ฝั่งซ้ายมือสว่างมากๆเลย เราก็ตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจนะคะ ก็เลยพอมาเจอข่าว ข่าวเราก็เลยบอกโอ้โห ถือว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ชมปรากฏการณ์นี้ด้วยนะคะ ก็เรายังได้ชมตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เลย วันที่ ยี่สิบสอง ดู แต่ว่ามันมืดมากแล้ว เพราะเรามาถึงดึก แต่ว่าตอนเนี้ย ตั้งใจมาเล่าให้ฟังเลย เวลา สิบแปดนาฬิกาสองนาทีนะคะ เราได้ถ่ายจริงๆก็ สิบแปดนาฬิกาห้านาที ก็ถือว่ามืดมากแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ เขาบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่กลางคืนยาวนานมากที่สุด เราได้นอนนานมากที่สุด นั่นก็คือพระอาทิตย์ตกตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเนาะ ช่วงหน้าหนาวเนาะ มันก็จะมืดเร็วมากๆเลยใช่ไหมคะ ก็เนี่ย สิบแปดนาฬิกาห้านาทีก็เริ่มคือมืดตื้อๆแล้วนะคะ ก็จะเห็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้าท้องสว่าง แบบเขียวส้มๆอย่างเงี้ยค่ะ เขียวฟ้าส้มๆนะคะ แต่ว่าพอในช่วงหน้าฝนใช่ไหม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนี่ยังสว่างมากๆเลย ซึ่งแตกต่างกันจากหน้าหนาว หน้าหนาวเวลาจะเดินเร็วนะคะ หกโมงครึ่งนี่เร็วมากๆเลยนะคะ ก็ยังมืดๆอยู่เลยนะคะ นี่ก็ เราเหมือนมีเวลาได้นอนเร็วเนาะ ได้นอนเร็วมากขึ้นเลยนะคะ ในช่วงหน้าหนาวนะ แต่ว่าถ้าช่วงเวลา ฤดูร้อนเราจะแบบ สี่ทุ่มเราก็ยังไม่นอนนะคะ เวลา ตีห้าครึ่งก็สว่างแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราเหมือนเราได้นอนในช่วงหน้าหนาวนานที่สุดเลย รู้สึกอย่างนั้นนะคะ รู้สึกไหม อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพามาชมบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะ ถ้าใครพลาดก็มาฟังเสี่ยวเหยาบรรยายมาเล่าเรื่องราวดีๆบนท้องฟ้าให้ฟังเนาะ ตอนนี้ก็ท้องฟ้าสีส้มๆฟ้าๆนะคะ ก็สวยงามมากนะคะ ก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ แต่ฟังเหยาบรรยายไปเลยก็แล้วกันนะคะ ก็ถือว่าใครที่ได้ดูกับหนูเนาะ ก็ถือว่าไม่พลาดชมเหตุการณ์นี้เนาะ อีก สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีเราก็ค่อยมาดูกันใหม่นะคะ แล้วก็ที่ดวงดาวพฤหัสจะโคจรมาใกล้ดาวเสาร์ที่สุดก็คืออีก หกสิบ ปี เดี๋ยวเราก็รอกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ถ้าสำหรับใครพลาดแล้วเนาะ อันนี้เขาบอกว่า Greatconjunction ใช่ไหมคะ เหตุเหตุปรากฏการณ์นี้ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีนะคะ ก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ถือว่าเราได้ไม่พลาดเหตุการณ์บนท้องฟ้า ถือว่าแบบ เราเป็นคนหนึ่งที่ได้ดูนะคะ เราก็ดีใจและตื่นเต้นมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีกล้องแต่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้นะคะ หลังจากพระอาทิตย์ตกนะคะ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ก็ได้เห็นท้องฟ้ายามเย็นๆกันนะคะ นี่เราก็จะชี้ให้จุดเห็นสว่างๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เราพามาดูปรากฏการณ์บนท้องฟ้าแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ